ก็สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารท่านคณะครู นะครับ ที่เคารพรักทุกท่านครับ หรือว่าแม้แต่ผู้ปกครองเองนะครับที่รับ ฟังนะครับรับชม ช่อง <coughs> YouTube ช่องของปอนักคิดนะครับก็ติดกระแสข่าวนะครับเมื่อนี้ก็ มีเรื่องราวนะครับที่จะมาเล่าสู่กันฟังนั่นก็คือแนวดำเนินการนะครับการ ใช้จ่ายเงินที่เป็นเงิน ช่วยเหลือผู้ปกครองในการลดภาระ นะครับ ในช่วงสถานการณ์ โควิดระบาดนี่นะครับนะก็ จะ มีการจ่ายเงินให้กับ ผู้ปกครองนะครับ ให้เด็กน้อย นะครับเด็กน้อยหนึ่งคนเนี่ยจะได้ 2,000 บาทนะครับก็จะมี เนื้อหาหรือว่าแนวดำเนินการนะเว้าสู่กันฟังนะครับ ครับ ครับก็ ไม่ค่อย จะ ตรงกลางเท่าไหร่นะครับผม จะมาว่าแนวทางการดำเนินงานโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ซึ่งเป็น เรื่องจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นแนวดำเนินการแจ้งมานะครับ ด้วยมติคณะรัฐมนตรีนะครับเมื่อวันที่3สิงหาคม 2564นะครับได้อนุมัติ ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาในช่วงสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อ ไวรัสโคโรนา 2019 โดยนะครับให้การสนับสนุนค่าใช้จ่ายด้านการศึกษาเพื่อลดภาระค่าใช้จ่ายผู้ปกครองอันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับ โดย ในอัตรา2 คน 2,000 บาท ต่อนักเรียน1คนนะครับ ตรงนี้อธิบายนิดนึงก็คือการที่มีลูก1คนนะครับผู้ปกครองมีลูก1คนเนี่ยเรียนหนังสือนะครับ ก็จะได้ 2,000 บาท 2 คนได้ 4,000 บาท 3 คนก็ 6,000 บาท นะครับ เขาจ่ายให้ นักเรียนที่เรียนตั้งแต่อนุบาล3ขวบเนี่ยนะครับอนุบาล1เนี่ย นะ แต่ชั้นอนุบาล นะครับ จนถึง ม.6 หรือปวส.นะครับ อันนี้ ถามว่า มหาลัยได้ไหมนะครับ ตอบเลยว่าบ่ได้นะครับได้แค่อนุบาลจนถึงม.6 หรือปวส.นะครับ พ่อแม่ที่มีลูกหลายคนก็จะได้หลายบาทอยู่นะครับนะ ทีนี้ ตัวนี้นะครับก็ จะเป็นการจ่ายให้กับผู้ปกครองโดยตรงนะครับ แต่ว่า เอาข้อมูลเด็กน้อย ข้อมูลนะครับ ที่เราจะ ใช้ก็คือ เป็นข้อมูลณวันที่ 20ถ้าเป็นโรงเรียนในสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่นะครับนะสถานศึกษาที่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่ใช้ข้อมูลยืนยันตัวตนดีระบบ DMC นะครับ DMC นะครับข้อมูล DMC ก็จะทำเป็นทุกปีทุกโรงเรียนรู้นะครับณวันที่ 25 มิถุนายนนะครับสำหรับ สำนักงานการศึกษาพิเศษสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษเนี่ยนะครับก็จะยืนยันตัวตนในระบบเซตนะครับก็เป็นระบบเกี่ยวกับเด็กพิการนะครับระบบเซตเนี่ย นะครับในวันที่ 25 คือกันใช้ข้อมูลตัวเดียวกันนะครับ เมื่อสพฐ.ได้ข้อมูลแล้วครับก็ จะคำนวณการจัดสรรวงเงินกู้ให้กับหน่วยเบิกจ่ายในสังกัดนะครับ การหน่วยเบิกจ่ายในสังกัดเนี่ยก็จะมีอยู่ สองหน่วยใหญ่ๆนะครับก็คือเขตกับโรงเรียนเนี่ยนะครับนะ เขตกับโรงเรียนจะเป็นหน่วยเบิกครับ โอเคนะครับ ปึ๊บนะครับ ตรงนี้ผมจะอธิบายเฉพาะในส่วนของโรงเรียนนะครับของเขตผมจะไม่อธิบายเพราะว่าอาจจะคล้ายๆกันนะครับแต่เขตเนี่ยจะเป็นหน่วยงานใหญ่ที่เป็นหน่วยงานหน่วยเบิกนะครับ อีกหน่วยหนึ่งนะครับแต่โรงเรียนก็ต้องส่งข้อมูลไปเขตนะครับขั้นตอนของ โรงเรียนเมียงนี้ครับมี10ขั้นตอนนะครับมี10ขั้นตอน โรงเรียนจะมี2อย่างคือโรงเรียนที่ไม่ใช่หน่วยเบิกกับโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกนะครับผมจะพูดถึง โรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกนะครับโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกเนี่ยก็จะมีโรงเรียนที่สังกัด สำนักงานเขตพื้นที่กับโรงเรียนที่สังกัดศูนย์การศึกษาพิเศษนะครับ และโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิกในสังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษนะครับ มี3ส่วนเนี้ยนะครับ ศูนย์การศึกษาพิเศษที่เป็นหน่วยเบิก กับโรงเรียนที่เป็นหน่วยเบิก ในสังกัดสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษนะครับก็จะมี3หน่วย ใน แต่ส่วนใหญ่จะเป็นโรงเรียนนะผมจะพูดถึงโรงเรียนที่เราอยู่โรงเรียนนะครับแล้วมีข้อที่กังขาหรือถกเถียงกันอยู่นะครับ มีอยู่10ขั้นตอนขั้นตอนแรกครับขั้นตอนที่1ครับโรงเรียนไปเปิดบัญชีนะครับธนาคารนะครับที่เป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ ธนาคารที่เป็น เอกชนล้วนๆเนี่ยไม่ได้นะครับรัฐวิสาหกิจที่ชัดเจนเลยก็คือ ออมสิน นะครับกรุงไทย นะครับ อันนี้จะเป็นวิสาหกิจนะตามที่ผมรู้มานะครับนะ ใบเปิดบัญชีใช้ชื่อว่า ก็ขึ้นต้นด้วยชื่อหน่วยงานเช่นโรงเรียนก็โรงเรียนนะครับโรงเรียน จุดๆนะครับโรงเรียนอะไรก็ใส่ไปแล้วก็วงเล็บด้วยคำว่าโครงการเงินกู้เพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 นะครับโควิดก็ขีดด้วยนะครับนะ นี่ชื่อบัญชีนะครับเมื่อได้บัญชีแล้วทำไงครับ เก็บบัญชีสำเนาบัญชีไว้เพื่อส่งนะครับพร้อมส่งข้อมูลชื่อและเลขที่บัญชีเนี่ยครับไปไหนครับไปให้กรมบัญชีกลางหรือ สำนักงานคลังจังหวัดอันนี้เขาปฏิบัติตามหนังสือของกระทรวงการคลังนะครับนะเพราะเราได้บัญชีเราต้องเตรียมส่งกับคลังจังหวัดนะครับ เพื่อให้เป็นไปตาม หนังสือกระทรวงนะครับ ได้หนังสือเราที่ไหนครับได้หนังสือแล้วก็ไม่ยากครับ ได้ บัญชีต่อไปหน้าที่โรงเรียนคือประชาสัมพันธ์ให้ผู้ปกครองทราบว่าเงินที่ได้ เงินที่ได้จาก การจ่ายมีได้จากคนละ 2,000 เนี่ยทำอะไรนะครับตามมติครม.เขาเอาไปเพื่อที่จะให้ผู้ปกครองเนี่ยเพื่อไปใช้จ่ายในครอบครัว นะนี่แล้วเขาก็ใช้คำสวยหรูหน่อยคือเพื่อ ใช้ในการจัดการเรียนรู้ นะของลูกหลานหน่อยนะครับของลูกหลานนี่แหละนะ หรือเอาไปนำไปใช้เป็นค่าสาธารณูปโภค ในบ้านตัวเองได้เช่นค่าน้ำค่าไฟหรือค่าอินเทอร์เน็ต ก็ได้นะครับอันนี้ก็ ถือว่าเป็น แล้วแต่ผู้ปกครองจะเอาไปใส่นะครับ นะก็ประชาสัมพันธ์ว่าเงินที่ได้เนี่ยนะครับ 2,000 บาทเนี่ยนะครับให้ใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะครับ ได้เดือนเดียวนะครับครั้งเดียวนะครับ 2,000 เนี่ยนะครับตอนนี้ได้ครั้งเดียวเดือนเดียวได้ครั้งเดียวก่อนนะครับผมไม่ว่าเดือนละครั้งนะครับได้ครั้งเดียว นะครับประชาสัมพันธ์แล้วผู้ปกครองข้อ3นี่สำคัญนะครับเขาให้ ผู้ปกครองเนี่ย หรือโรงเรียนน่ะจะเก็บเอกสาร2ตัวของผู้ปกครองเฉพาะผู้ปกครองนะครับไม่มีนักเรียนนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับเก็บเฉพาะของผู้ปกครองนะครับคือ1สำเนาบัตรประชาชนนะครับ เห็นไหมครับนี่สำเนาบัตรประชาชน2สำเนาบัญชีธนาคารของผู้ปกครองผู้ปกครองนี้ อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ หรือคนที่เด็กอาศัยอยู่นะครับปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย ถ้าไม่มีของผู้ปกครองเอาของเด็กได้ไหม ได้นะครับเอาของเด็กแทนได้นะครับของเด็ก เอาของนักเรียนแทนได้นะครับแต่ถ้าไม่มีของเด็กไม่มีเด็กอีกล่ะไม่มีของผู้ปกครองไม่มีของเด็กนะครับก็ต้องไปเปิดใหม่ นะครับเปิดใหม่ก็นะครับถ้า อยู่ในพื้นที่ที่เปิดไม่ทันอะไรถ้าจำเป็นจริงๆนะครับก็ตอนแรกจริงหนังสือฉบับนี้ก็บอกว่าให้จ่ายเงินสดได้นะครับเหมือนจ่ายค่าเครื่องแบบนะครับนะ ก็ แก้ปัญหาไปนะครับตรงนั้นโรงเรียนเก็บหลักฐาน2ตัวนี้นะครับรวบรวมจะทำรายละเอียดบันทึกในแบบบันทึกนะครับจะเป็นตารางขวางมาให้ใส่ชื่อผู้ปกครองเลขที่บัญชี ชื่อธนาคารนะครับ เก็บรวบรวมไว้ตรวจสอบให้ถูกต้องนะครับ ข้อที่5โรงเรียนก็ตรวจสอบขั้นตอนที่5ครับตรวจสอบการจัดสรรวงเงินกู้ก็คือสมมติว่าเอายอดเด็กมาคูณกับ เงิน 2,000 นะครับจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ นะ ตรวจสอบยอดก็คือที่รับแจ้งจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาถูกต้องอ๋อนี่หมายถึงว่าข้อ5เนี่ยคือ คอยตรวจสอบบัญชีจัดสรรนะครับที่สพฐ.จะแจ้งมานะครับ ก็เจ้าหน้าที่การเงินก็ตรวจสอบ แล้วพร้อมวางแผนที่จะเบิกจ่ายนะครับจะเบิกวันไหนเก็บรักษาเงินไหมอะไรนะครับการเก็บรักษาเงินนะครับเก็บได้ โรงเรียนขนาด นี้เก็บได้กี่บาทอันนี้ก็ศึกษาตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าได้เก็บรักษาเงินนะครับนะ กรณีไม่ข้อมูลไม่ถูกต้องเนี่ยตรวจสอบเมื่อไม่ถูกต้องแจ้งสำนัก นโยบายและแผนนะครับการศึกษาขั้นพื้นฐานและสำนักงานบริหารการศึกษาพิเศษสำหรับ โรงเรียนการศึกษาพิเศษแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยตรงนะครับ นี่ เสร็จขั้นตอนที่หาแล้วนะครับตรวจสอบข้อมูลว่าถูกต้องไม่ถูกต้องถ้าไม่ถูกต้องก็แจ้งไปนะครับตรวจสอบการโอนเงินทีนี้ ก็จะมีการแจ้งโอนมาทีนี้ตอนแรกแจ้งจัดสรรตรวจสอบ2แจ้งโอนก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะจะมีบางโรงกรณีที่เด็กมันย้ายออกหลังวันที่25ต้องเข้าใจนะครับต้องระวังเรื่องนี้ว่าเฮ้ยใช้ข้อมูล25มิถุนาแต่พอเด็กย้ายไปชื่อเด็กมันไปซ้ำไหม นะครับชื่อซ้ำไหม นะที่โรงเรียนนี้ก็มีที่โรงเรียนนี้ก็มีแต่จริงๆแล้วไม่ซ้ำนะเพราะว่า ช่วง25ก่อนจะยืนยันเขาตรวจสอบดีมากเลยนะครับสำหรับบางเขตเนี่ยเขตหนึ่งเนี่ย ตรวจสอบดีมากนะครับ ไม่มีซ้ำถ้าซ้ำก็ให้ออกเลยนะครับคือให้จำหน่ายออกแล้วก็ไปเข้าใหม่ทันทีนะครับ มันจะมีที่ซ้ำก็ดูนี่ ที่จะตรวจสอบได้ไหมไม่แน่ใจก็คือซ้ำชื่อ บัญชีผู้ปกครองนะบางคน นะ แม่ก็จะเอาพ่อก็จะเอาเนี่ยของลูกต้องระวังนะครับเอาบัญชีเดียวนะครับ7ครับก็เบิกเงินนะครับเบิกก็ไปเบิกธนาคารนะครับมา เข้าบัญชีโรงเรียนนะ เบิกจากบัญชีโรงเรียนนะครับที่เราเปิดบัญชีไว้นึกออกไหมครับโรงเรียน นี้ บ้านลมโพแล้วก็วงเล็บนะเพื่อใช้จ่ายในการ โควิดนี่นะครับนะ เอามา แล้ว ออกใบเสร็จนะครับออกใบเสร็จโรงเรียนออกใบเสร็จรับ นำ ใบเสร็จส่งเขตนะการจ่ายเงินผู้ปกครองนี่แหละครับนะ การจ่ายเงินผู้ปกครองเขาให้โอนเข้าบัญชีเนี่ยนะครับนะ ก็ต้องไปโอนเงินทั้งหมดที่เราได้รับให้กับผู้ปกครอง ภายใน3วันทำการ นะครับ แล้ว การจ่ายเงินนี้นะครับ ถ้าเราจะจ่าย เป็นระบบ Banking e-banking หรือ K banking หรือ Next อะไรก็แล้วแต่นะครับ ครับเราก็สามารถที่จะ โอนผ่าน โดยอย่างนี้ครับกระบวนการคือโรงเรียนคือการเงินนะครับจ่ายให้กับครูประจำชั้น นะครับแต่ละชั้นนะอนุบาลถึงป.6 ถึงม.3 แล้วแต่นะครับ ครูแต่ละห้องเซ็นรับเงินจากการเงินโรงเรียนแล้วก็ หาวิธีที่จะโอนให้กับผู้ปกครองนะครับตรงนี้ ก็ สามารถที่จะเอาเข้าบัญชี นะครับของตนเอง แล้วก็โอนผ่านมือถือได้อันนี้ไม่ห้ามนะครับ เราสามารถที่จะแก้ไขตรงนี้ได้ นะครับ ขอให้เงิน ลงสู่ ผู้ปกครองได้ นะครับ หลังจากผู้ปกครองได้รับเงินแล้วเนี่ยนะครับก็ ต้องมาลงชื่อในแบบรับเงินที่โรงเรียนจัดทำขึ้น นะครับมันนี้ก็จะเป็นไปตามระบบการจ่ายเงินนะครับ เหมือนกับการจ่ายเงินค่าอุปกรณ์การเรียนหรือค่าเครื่องแบบนะครับ โอเคนะครับ โรงเรียนได้รับเงินแล้วนะครับก็จ่ายเงินให้กับครูที่ปรึกษาครูประจำชั้นครูประจำชั้นก็ จ่ายเงินกับผู้ปกครองโดยการโอนให้นะครับ ก็ค่อยว่ากันต่อไปนะครับก็เตรียมไว้ก็พอเตรียมข้อมูลเด็กก็ส่ง ของผู้ปกครองส่งนะครับขั้นตอนที่8ก็โอนเงินกู้เข้า ธนาคารผู้ปกครองซะภายใน3วันทำการนับจากที่ได้รับอย่าให้เกินนะครับ 9ก็การจ่ายเงินก็ปฏิบัติตาม ระเบียบกระทรวงการคลังนะครับ10ทีนี้ขั้นตอนที่10ก็รายงานผลการดำเนินงานนะครับไปยังสพฐ.ก็อาจจะ รวบรวมไปที่เขตก็รายงานที่สพฐ.นะครับเป็นขั้นตอนไป ถ้ามีเงินเหลือก็คืนนะครับคืนสพฐ.ไป นะครับ อย่าเก็บไว้ นะครับอันนี้คือแนวดำเนินการ10ขั้นตอนของโรงเรียนนะครับ นะตอนนี้เราก็สามารถที่ไปเปิดบัญชีได้เลยนะครับเจอบัญชีเรานะครับก็ทำหนังสือการเปิดบัญชีมีขั้นตอนง่ายคือเราทำหนังสือนำส่งจากโรงเรียนไปแล้วก็ ระบุว่าจะใช้ชื่อบัญชีอะไรแล้วก็ จะเบิกจ่ายกี่คนนะครับแล้วแนบ บัตรสำเนาบัตรของเราไปนะครับมี2คนก็ แนบสำเนาบัตรไปด้วย นะครับ ก็ ไปให้นายธนาคารเขาเปิดให้ตรงนี้ธนาคารก็ คนเยอะก็วางแผนเอานะครับ ธนาคารใกล้บ้าน และเป็นรัฐวิสาหกิจ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อมา ประเด็น ที่รัฐหลวงจะจ่ายให้นะครับก็ 2,000 บาทต่อคนอันนี้บอกไปแล้วนะครับตั้งแต่ตอนแรก ไม่มีอะไรครับตอนนี้โรงเรียนก็เตรียมที่จะ ดำเนินการขั้นตอนที่1ที่2ให้แล้วเสร็จก็พอ นะครับ มันจะมีอินโฟกราฟิกก็จะพูดถึง นะครับ ว่า นี่คือสพฐนะครับสพฐก็จะโอนเงินนำไป2ทางครับ1ก็โอนให้เขตนะครับให้เขต2ก็โอนให้โรงเรียนให้เขตภายใน1วันให้โรงเรียนเนี่ยสพฐโอนเนี่ยมันง่ายใช่ไหมครับเนี่ยปั๊บปั๊บ แต่ก็ไม่ง่ายนะบางเขตก็ โรงเรียน200โรงเงี้ยนะครับไปธนาคารก็ นะครับไม่ทราบว่าเขาโอนแบบไหนกัน นะ ศึกษาต่อนะครับทีนี้เขตก็โอนให้ผู้ปกครองมาใน3วันทำการ โรงเรียนโอนให้ผู้ปกครอง3วันทำการนะครับ ก็ได้ทั้งผมจะพูดถึงประเด็นว่าได้ทั้งรัฐและเอกชนนะครับ 2,000 บาทลูกจะเรียนเอกชนก็ได้ เรียนของเรียนรัฐก็ได้นะครับก็ได้ทั้งรัฐและเอกชนนะครับ ก็ เป็นการสรุปเล็กน้อยนะครับมาตรการตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มเติมว่าเป็น1ใน4มาตรการนะครับที่กระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะครับได้ ดำเนินการนะบวกกับกสทช.มาตรการแรกคือนี่แหละคนละ 2,000 ต่อ 2,000 บาทต่อคนของนักเรียนเนี่ยนะครับก็อันที่2คือ ขอให้โรงเรียนเอกชนเนี่ยช่วยตรึงหรือลดค่าใช้จ่ายให้เท่ากับปีที่แล้วนะครับไม่ต้องเพิ่ม อันที่3นี่ก็คือ การ ยืดหยุ่นในการ ก็จะมีหนังสือฉบับหนึ่งออกมาเรื่องแนวในการใช้เงินอุดหนุนเนี่ยนะครับหรือ เงิน จากการเรียนการสอน นะครับเรียนฟรีเนี่ยนะครับ ก็ค่าเครื่องแบบค่า อุปกรณ์การเรียนต่างๆสามารถที่จะถัวจ่ายได้นะครับมันสามารถที่จะถัวจ่ายได้ นะอันที่4คือค่าอินเทอร์เน็ตนะที่จ่ายให้กับ ครอบผู้ปกครองหรือนักเรียนนะครับก็2เดือนเดือนละ79บาทนะในการใช้เน็ตบ้านนะครับหรือถ้าเป็น โทรศัพท์มือถือก็2เดือนเหมือนกันครับเดือนละ79บาทนะครับ ก็ เป็นมาตรการดีๆที่ กระทรวงศึกษาธิการนะครับได้ <coughs> ผ่อนเบาผ่อนปลนผ่อนเบาภาระผู้ปกครองนะครับก็แนะนำกันตรงนี้ถ้าสงสัยก็ คลิกเข้าไปดูได้นะครับในหนังสือราชการของขอบคุณสาระดีๆนะครับจากเว็บ อะไรเนี่ย ลืมชื่อแก ครูอัปเดต นะครับครูอัปเดต .com เนี่ยนะครับ ทำเพจทำ เว็บขึ้นมาน่าสนใจดีมากนะครับเนื้อหานะครับก็ผมก็ติดตามอยู่นะครับก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับ ฟังขอถือว่ารับฟังกันแล้วกันนะครับพบกันใหม่คราวหน้านะครับอย่าลืมกดติดตาม กดติดตาม Subscribe กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ